สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง deck ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับว่า deck ไหนนะครับที่ยังถือว่าเป็น deck ที่ดีอยู่นะครับที่จะสามารถไปต่อได้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เรามองเอาไว้นะว่ายังพอ <laughs> ยังพอน่าจะพอเล่นได้นะครับ พอที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ deck ที่ใช้งานได้เนี่ยสำหรับผมต้องบอกก่อนนะว่า อาจจะไม่ใช่ว่าแค่เอามาเล่นขำๆกับเพื่อนนะคือ deck deck ผมมองว่าการที่เราจัด deck เนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องไปลงพวกแบบจัดลำดับจัด rank ได้ก็คือ deck ที่ลง rank ได้เนี่ยนะครับถือว่าเป็น deck ที่ดี ถ้าอันไหนลงมา rank แล้วโอ้โหไม่สามารถชนะใครได้เลยเนี่ยก็ พยายามละไว้ว่าอันเนี้ยไม่ค่อยดี <laughs> นะครับโอเคอ่าสำหรับ deck แรกนะครับที่เราเอามาใช้แล้วก็ผมคิดว่ายังใช้ได้อยู่นะในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ยังไปได้เรื่อยๆนะถ้าไม่มีการ ปรับโทษแบนอะไรเพิ่มนะครับก็น่าจะไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือ deck แรกที่เราเริ่มเล่นกันเลยนะครับตอนนี้ ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะกับอัศวินมังกรไกอานะครับไกอา The Dragon Knight นะครับอ่าถามว่าคือหลายๆคนเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาถามถึงใน channel นะครับว่าเอ้ยซื้อ Structure Deck เนี่ยถ้าเราซื้อไกอาสามกล่องจะยังคุ้มอยู่ไหมนะครับตอบเลยว่าคุ้มนะครับเพราะว่า อย่างแรกเลยคือเนี่ยสามารถเอามาใช้เก็บเลเวลได้นะครับเป็น deck ที่เล่นง่ายตั้งบอร์ดง่ายนะครับอ่ามีโอกาสมือเน่าบ้างแต่ก็ไม่ได้เน่าถึงขนาดเน่าขนาดนะครับแล้วก็สามารถเอามาผสมกับ deck บาง deck ได้นะครับสามารถใช้ได้หลากหลายนะครับทำเป็น deck ฟาร์มก็ยังได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใน rank ใน พี วี พี สามารถใช้เล่นได้นะครับแต่ว่าก็ต้องมีการเสริม อะไรเข้ามาบ้างเนาะ โอเคสำหรับ main หลักๆของ deck นะครับแน่นอนครับ ตัวฟิวชั่นอย่างไกอา The Magical Knight อันนี้ก็ได้จากตัว Structure นะครับสามกล่องนะเราติดไปเลยสามใบนะครับ แล้วก็ตัว Sky Galloping Gaia The Dragon Champion นะครับอ่าตัวนี้ก็ อ่าพูดถึงตัวแรกก่อนตัวแรกเนี่ยเป็นเป็นตัวไกอา main หลักเลยนะครับ ที่เราจะเอาไว้ใช้สำหรับขัดเกมคู่ต่อสู้นะครับโดยการสละพลังโจมตี สองพันหกร้อย นะครับ เพื่อระเบิดการ์ดที่คู่ต่อสู้ลงมานะครับเป็นการขัดขัดการเดินเกมการตั้งบอร์ดของอีกฝั่งนะครับโดยพลัง สองพันหกร้อย เนี่ยเราถ้าเกิดถ้าเกิดเจ้าตัวนี้มันสามารถกำจัด monster ได้นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกการกำจัด monster หนึ่งตัวเนี่ยก็เพิ่ม สองพันหกร้อย นะครับแล้วก็พอยิงทีนึงก็ลดทีละ สองพันหกร้อย เนาะมันสามารถปั๊มพลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนใบนี้นะครับ Sky Galloping Gaia The Dragon Champion นะครับใบนี้จะมีความสามารถอยู่สองอย่างก็คือถ้าเราในใน deck เราเนี่ยมี Spiral Spear นะครับ Spiral Spear คือเวทใบนี้นะ คือบางคนก็ชอบใส่บางคนก็ไม่ใส่นะครับ อ่ะมันจะสามารถพอเวลา summon ตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะดึง Spiral Spear ขึ้นมือมาได้นะครับแล้ว Spiral Spear เนี่ยจะทำให้เรา แทงทะลุการป้องกันของคู่ต่อสู้การ์ด monster ที่ป้องกันอยู่ได้นะครับทำ damage แล้วก็จะช่วยให้เราจั่วการ์ดได้สองใบแต่ว่าต้องทิ้งการ์ดใบใบหนึ่งด้วยนะครับก็ส่วนส่วนหนึ่งก็จะใส่บางคนก็ไม่ใส่นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ไม่ไม่นิยมใช้ใบนี้นะครับโอเคส่วนเจ้าเนี่ยก็เอาไว้สำหรับเวลาตีใส่คู่ต่อสู้นะครับสามารถเปลี่ยน position monster คู่ต่อสู้ได้จากโจมตีอยู่ให้เป็นป้องกันจากป้องกันเป็นโจมตีได้หมดนะครับตัวนี้จากพลิกพลิกความอ่าคว่ำหน้าอยู่กลายเป็นพลิกขึ้นมาได้นะครับส่วน Extra Deck อีกตัวหนึ่งก็เป็นไกอา The Dragon Thunder Charger นะครับกรณีที่ไอตัวไกอาเราหรือว่าตัวไกอา The Magical Knight เนี่ยเราถูกโซ่จับไว้หรือว่าติดกับดักอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถทำการ Exit เพื่อดิ้นออกมาได้นะครับ จริงๆเอาตัวนี้ออกใบหนึ่งแล้วใส่ติซูล่าก็ยังก็ยังได้นะ <laughs> นะโอเคนะครับ ส่วนการ์ดเป็นอื่นนะครับก็จะมีไกอา The Magical Knight นะครับสามใบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ Curse of Dragon Fire นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว main หลักในการฟิวชั่นนะครับการ์ดฟิลนะครับเราใส่ Galloping ไกอาแค่ใบเดียวนะครับแล้วก็ใส่ Gateway of Chaos อันนี้สามารถดึงเจ้าไกอาขึ้นมือได้นะครับ เป็นเวทสนามเนาะแล้วก็ใช้ skill The Dragon Knight Pass นะครับอ่าแล้วก็มีอีกใบหนึ่งก็คือ Soldier Gaia The Fierce Knight นะครับที่เหลือจะต้องเป็นการ์ดเสริมที่เราต้องไปหามานะครับใบแรกก็คือ Dark Fair Dragon อันนี้ก็จะได้จากตัวโมคุบะนะครับฟาร์มโมคุบะร่าง อาร์ ดี เอ็ม นะครับเวอร์แรกเลยแล้วก็ไกอา The Fierce Knight Origin นะครับก็ไปเอาจากยูกิมุโต ดี เอส โอ ดี นะครับอ่ะส่วนการ์ดใบนี้ Arc Fin Eccentric อาจจะหาไม่ได้แล้วนะ จนกว่าเขาจะมาขายใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้อยู่ใน Selection Box โว หนึ่ง Super Mini นะครับใครที่ยังไม่มีก็เอาเป็นการ์ดยิงแผงหลังใบอื่นนะครับอ่ะแนะนำว่าไกอาตัวนี้บางมันจะมีกับดักเยอะนะครับช่วงนี้นะแผงหลังของอีกฝั่งหนึ่งจะแน่นนะบางทีเราต้องติดการ์ดยิงแผงหลังมาได้เพราะว่าถ้าเราไปหวังพึ่งอ่าตัวไกอายิงอย่างเดียวหรือว่าไปหวังพึ่งฟิลเนี่ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างหนืดเหมือนกันนะครับก็เลยนิยมใส่มาเป็นสามใบนะครับอ่าบางทีเขาก็ใส่อาร์คฟินสามใบเลยนะแต่ผมผมเคยลองหลายครั้งแล้วมือมันจะเน่านะครับก็เลยลดลงเหลือใบเดียวทั้งที่จริงผมมีสามใบแล้วก็ใส่เป็น Space Typhoon มาสองใบนะครับมันใช้งานได้ได้คล่องกว่านะครับแล้วก็จะมีการ์ดที่เหลือจะเป็นการ์ดแนวเหมือนเสริมพลังให้ไกอานะครับก็คือกระจก Dragon Mirror นะครับอันนี้ก็สามารถฟิวชั่นจากในสุสานโดยการ banish material ออกไปนะครับเพื่อเรียกตัวฟิวชั่นไกอาออกมานะครับแล้วก็ Forbidden Chalice เนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งในตอนขัดเอฟเฟกของคู่ต่อสู้นะครับหรือว่าใช้เติมพลังโจมตีของไกอาเราได้ด้วยนะครับอีกสองอันที่เราจะนิยมใส่นะครับก็คือกับดักนะกับดักหลุมคู่นะครับแนะนำว่าใส่สองไปเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการคือ deck ไกอาเนี่ยเป็นเป็น deck ที่เล่นจบเร็วนะครับคือถ้าเราขัดเขาได้ด้วยความสามารถของไกอาหรือว่าการ์ดกับดักหรือว่า อ่าตัวการ์ดอื่นๆที่เราจะเอามาขัดเนี่ยแล้วปิดเกมได้เรา เราจะสามารถ ทำให้เราเนี่ย ทำ damage จบได้เร็วนะครับ คือรีบขัดเขาแล้วรีบเรียกไกอาตัวอื่นๆมาเสริมเสริมพลังแล้วรีบตีให้จบเร็วเนี่ยเราก็จะชนะนะครับ แต่ถ้ายื้อไปยาวๆเนี่ยไกอาจะสู้ไม่ค่อยไหวนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราเราจะอยากได้ตัวนี้ขึ้นมือมากก็คือหลุมคู่นะครับ แต่หลังๆก็มีปัญหาหลุมคู่ <laughs> ถ้าเจอ deck อย่างไดโนเสาร์นะครับก็จะเหนื่อยหน่อยอ่าสามารถปรับเป็นกับดักตัวอื่นได้นะครับ อย่าง Dawning Mirror Force ก็ยังได้นะครับอ่าแต่ว่า Book of Moon เนี่ยจริงๆของผมเนี่ยใส่แล้วมันก็ค่อนข้าง ขึ้นมือดีนะครับอ่าสามารถใช้ในการขัดเกมคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับ รวมถึงสามารถใช้คว่ำไกอาเราเองให้คว่ำหน้าไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ เพื่อให้พลังกลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เมแนวแนวการเล่น deck เนี่ยก็จะเป็นการขัดคู่ต่อสู้ ถ้าขัดได้แล้วก็คู่ต่อสู้ไม่มี backup มาเสริมเนี่ย เราก็จะสามารถชนะเขาได้เหมือนตัดเกมเขาแล้วเขาจะเดินเกมต่อไม่ได้นะครับ บอร์ดเขาจะเสียประมาณนั้นเลยเหมือนตีหัวทุบพัวเลยนะแล้วเขาถ้าเกิดเขานิ่ง เราก็มีโอกาสชนะ แต่ว่าถ้าเขาไม่นิ่งเนี่ย เขาต่อเกมมาอีกเนี่ยเราก็มีเราก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ ถ้าเรา support การ support เราไม่ขึ้นมือนะอ่า deck นี้จะค่อนข้างพึ่งดวงมือพอสมควรนะครับอ่าถ้าเกิดถ้าเกิดมือไม่ดีเนี่ยก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็การขัดเนี่ยบางทีถ้าผิดจังหวะเนี่ยก็ต้องรับผลนะครับ <laughs> ต้องดู support การ์ดด้วยนะครับอ่าอันนี้แต่ว่าถือว่ายังใช้ได้นะครับ เป็น deck ที่สามารถสู้กับผู้เล่นอื่นได้นะใน พี วี พี ใน rank อะไรพวกนี้ หรือว่าตามงานแข่งก็ยังมีคนเห็นใช้ได้อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู replay คร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ replay การเล่นของ deck อัศวินมังกรไกอานะครับ อย่างที่บอก deck นี้จะเด่นในที่การเดินเกมเร็วนะครับ ขัดเกมคู่ต่อสู้ได้แล้วก็รีบปิดนะครับ ถ้าปิดไม่ได้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนึงนะ โอเค มาดูกันเลยนะครับ อ่าแมตช์นี้เจอกับ เจอกับตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรนะ โยฮันนะครับ อ่า เราได้เปิดเกมก่อนนะครับ อ่า
A duelist
เปิดเกมก่อนเนี่ย ก็ต้องพยายามตั้งบอร์ดนะครับ แล้วก็หาการ์ดที่มา support นะครับ
Because I know my crystal beasts will do their Might. I'll give it my all.
โอเคแล้วก็ใช้ skill เลยนะครับ ส่งมอนหนึ่งตัวกลับสุสานนะครับ เอ้ยกลับ deck นะครับแล้วก็
I activate a field spell.
เรียก Galloping ไกอาขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ field Galloping นะครับ
I activate my monster's effect.
อ่า โชว์ Curse of Gaia แล้วดึง
Appear.
ไกอา the Magical Knight ขึ้น
I special summon a monster.
มานะครับอ่า แต่ว่าตอนที่ลงเนี่ย เราจะไม่ลงไกอา the Magical Knight ไปตรงๆนะครับ ถ้าเรามีใบนี้อยู่นะครับไกอา the Fierce Knight Origin ถามว่าทำไมเราถึงลงแบบพิเศษ โดยการทิ้ง ตัวนี้ลงไปนะครับ เพราะเราต้องการให้เจ้าใบนี้มันลงไปอยู่ในสุสานนะครับอ่าเพราะว่าในในช่วง Battle Phase นะครับ ถ้าพลังของอัศวินมังกรไกอาเรา มันไม่เป็นค่า original คือ สองพันหกร้อย นะครับ ก็คือไอตัวตัวฟิวชั่นเนี่ย นะครับ พลังมันไม่เป็น สองพันหกร้อย เราสามารถใช้ตัวนี้นะครับ ทำให้พลังมันกลับมา สองพันหกร้อย ได้ ก็คือสามารถช่วยฟื้นพลังได้นั่นเองนะครับ อ่า ในช่วง Battle Phase นะ
Tribute summon a
ปุ๊บ พอเราลงตัวนี้ไปแบบพิเศษ เราสามารถลงนี่แบบธรรมดาได้อีกรอบนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะบูชายันแทนได้ สอง ตัวด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เรียก Curse of Dragonfire มา ฟิวชั่นมานะครับ ตั้งรับไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีแผงหลัง support นะครับ
Here I go. My I draw.
อ่า ทีนี้ดูว่าคู่ต่อสู้เป็น deck อะไรนะครับ
You can do.
อ่ะ ลงมาแล้วเป็น
Summon a monster in attack position.
Magnet นะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย ถ้าเราเจอ deck แบบนี้นะครับ Magnet เนี่ยเขาจะต้องเรียกตัวนี้มาแล้วก็เดินเกมด้วยการถมสุสานนะครับ เราสามารถขัดเขาได้เลยนะครับ
My monster's effect activates.
ปึ๊บพอเขาเอฟเฟกปุ๊บทิ้งลงสุสานเนี่ย เราขัดเกมเขาก่อนเลยนะ เพื่อ
I activate a
ถามว่าทำไมขัดตรงนี้ อ่ะ ถ้าเกิดเขาทิ้งลงมาสุสานปุ๊บ แล้วถ้าเกิดเขาแปะ field มาอีกเนี่ย อ่ะเขาจะสามารถเรียกตัว Magnet จากในสุสานเด้งขึ้นมา แล้วเขาจะเดินเกมต่อได้นะครับ ถ้าเราขัดจังหวะเนี้ย ได้นะครับ อืม มันก็อาจจะสามารถทำให้หยุดได้ แต่ว่าถ้าไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ย <laughs> ก็ต้องรับผลนิดนึงนะครับ อ่า แต่อย่างที่บอกคือเราก็มี support ตรงในส่วนตรงนี้อยู่นะครับหนึ่งอันเนาะ แล้วก็ turn หน้าก็ยังสามารถเรียกได้ ก็เลยต้องเสี่ยงใช้ไปนะครับ เพื่อขัดเกมเขาก่อน โอเค เขาเรียกแกมมาขึ้นมือนะครับ แล้วก็เขาเดินเกมต่อไม่ได้นะครับ เห็นไหม
I draw.
เสร็จปุ๊บ อ่า โชคดีนะครับ เราจั่วได้ Dragon Mirror นะครับ ทีนี้เราใช้ field Galloping เรียก ตัวนี้ขึ้นมาโซเยอร์ไกอานะครับ แล้วก็ใช้ Dragon Mirror นะครับ banish การ์ดจากสุสานสองใบนะครับ ฟิวชั่นเรียก ก็คือ banish สองตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เรียก Magical Knight ไกอามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังอยู่นะ เราตั้งโจมตีที่พลังศูนย์เลยนะครับ อย่างที่บอกในสุสานเรามีตัวนี้รอ support อยู่นะครับไกอา the Fierce Knight Origin นะครับ อ่าทีนี้ก็ตีไปทีนึงปุ๊บ อ่าอันนี้ support ฟื้นพลังนะครับ กลายเป็น สองพันหกร้อย ตีอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ากรณีนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมใช้ field เรียกมาก็คือตัวนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดเขามีอ่าริโป้หรืออะไรไว้กันอีกหนึ่งทีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ตีได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไคลอยเราจะไม่เปลี่ยนนะ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะ ว่าการขัดของไกอาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูในส่วนของ replay การเริ่มหลังบ้างนะครับ ถ้าเริ่มหลังนี่ยิ่งสบายเลยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ลงบอร์ดมาได้ไม่ดีนะครับ ไม่แน่นพอเนี่ย เราก็สามารถเคลียร์ได้เร็ว แล้วก็รีบเก็บแล้วก็เอาชนะได้นะครับ แต่อย่างที่บอกค่อนข้างพึ่งมือเยอะนะครับ ถ้ามือดีเนี่ย อะไรอะไรมันก็เล่นลื่นนะแต่ถ้ามือไม่ดีเนี่ย ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับ deck นี้ถามว่าไปถึง king ได้ไหมถึงได้นะครับ อยู่ที่ความชำนาญแล้วก็ คล้ายๆจังหวะแล้วก็โชคดีของผู้เล่นนะครับ
Don't settle for fake.
โอเคโอ้โห
My duel!
ไม่มีมอนขึ้นมาเลยแต่ไม่เป็นไร มี Gateway อยู่
My turn from my hand.
อ่าอีกฝั่งลงเพนฟูนะครับ
I activate a spell card.
แล้วก็ ผมสุสานไปหนึ่งใบนะครับ ดึงการ์ดขึ้น
I set a monster.
มือ แล้วก็ตั้งมอนป้องกันตัวเดียวเนี่ยอย่าง เงี้ยถือว่าบอทไม่แน่นนะครับ
Ends my turn. Might.
เราสามารถทำ
From my hand,
turn เดียวจบได้เลยนะครับ
activate a field spell.
ใช้ ใช้ Gateway Chaos นะครับ ดึงไกอา Magical Knight ขึ้นมา
Can't afford.
แล้วก็ใช้เอฟเฟกนะครับใช้ skill นะ Return Archfiend Eccentric นะครับ ซึ่งเป็นมอนลงเข้าไปสู่ deck นะครับ แล้วก็แปะ field ไกอา
I activate a field spell.
แล้วก็เปิดใช้เอฟเฟกของ field ไกอาเรียก Curse of Dragon Knight ขึ้นมา
I set a card.
ปั๊บ แล้วก็ set Book of Moon ไว้ก่อนเผื่อผิดพลาดนะครับ อันนี้เป็น
I activate my monster's effect.
เหมือนไพ่ตายทีหลัง เนาะแล้วก็ลงไกอาไปนะครับ
I spell. I activate my.
Curse of Dragon Fire
Here it comes.
นะครับ ฟิวชั่นมา
Summon a monster.
ปุ๊บ อ่าใช้กระจกมังกรนะครับ เรียก
I activate my
Banish สองตัวในสุสานนะครับ แล้วก็เรียกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
summon a monster. I activate my
แล้วก็ใช้ใช้เอฟเฟกของไกอานะครับ ยิงมอนของคู่ต่อสู้เลย แล้วใช้จอกศักดิ์สิทธิ์เติมพลังนะครับ แล้วตี อ่า เห็นไหมอย่างนี้ก็คือ ถ้าบอร์ดไม่แน่นพอนะครับ เราก็สามารถปิดเกมได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเราไปเจอคู่ต่อสู้ที่แบบโหบอร์ดมาเต็มตั้งแต่ turn แรกเลยเนี่ย ทั้งที่เขามีการ์ดสี่ใบเนี่ย <laughs> มันก็ตามสภาพอะเนาะ โอเค ต่อมานะครับ ก็เจอกับอันนี้เนาะ อีกทีนะครับสำหรับคนที่อ่าบอร์ดไม่แน่นนะครับ ไกอาจจะช่วยให้เราปิดเกมได้ไวมากนะครับ แค่สอง turn นี้รู้เรื่องนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากเล่น deck ที่แบบจบเร็วๆ เน้นพัวพระพัวพระแล้วเลิกเลย
Atem.
นะครับ
You are. It's my turn is It's my turn.
อ่าอีกฝั่งไม่ลงอะไรเลยสงสัยจะมือเน่านะครับ นี่อ่าเราก็แปะ field เหมือนเดิมนะครับ Return Eccentric เข้าไป แล้วก็ใช้มังกรเรียกไกอานะครับ
I'm setting a card.
ปุ๊บเรา set Book of Moon ไว้ก่อนนะ ไกอาลงนะครับ
Appear.
แล้วก็เรียกเป็น Curse of Dragon Fire นะครับหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็ใช้ Dragon Mirror นะครับ
From my hand,
ปึ๊บ
I act out.
เท่ากับเรามีไกอาสองตัว แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็น Soldier ได้อีกต่างหากนะครับ
You can do this.
นี่อีกฝั่งไม่มี hand trap ด้วยนะ
I cannot
แล้วยิ่งจบง่ายเลยนะครับ
Congratulations.
อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น deck ที่ Heavy Samurai มั้งรู้สึกอันนี้นะครับ ก็จะเขาจะยื้อหน่อยเพราะว่าใน deck เขาอ่าในกองเขาเนี่ยอ่าเขาเรียกอะไรสุสานเออสุสานเขาเนี่ยมันจะมีการ์ดลงไปเยอะนะครับ ซึ่งมีเอฟเฟกต์ต่อการ์ดไกอาของเรานะครับ
Atem. It's, it's time.
Here I go, here I go.
อ่าอย่างตัวแรกเลยนะครับ นี่ตัวนี้ฟุต
My monster's effect activates.
ฟุตลิสนะครับฟุตติสตัวนี้ฟุตติสตัวนี้ถ้าเกิดเราไป target ใส่ <laughs> Heavy Samurai นะครับอ่าเขาสามารถ banish ตัวเองจากในสุสานแล้วก็ปฏิเสธ negate effect เรานะครับ แล้วก็ทำลายการ์ดเราซะด้วยนะอ่านี่เขาก็ตั้งใจเพื่อจะ
All right. I special summon a monster.
ลงไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใบนี้เนี่ย
My turn is done.
ก็มีเอฟเฟกต์อีกนะ ถ้าเราตีโดยตรงเข้าไปเนี่ยเขาสามารถทำให้ เอ ที เค เรากลายเป็นศูนย์ได้เลยนะครับ
I draw. I'll give it.
อันนี้ก็จะทำให้เหมือนเกมมันจะยืดเยื้อตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
I activate a field spell.
เพราะว่าเราจะยิงก็ไม่ได้นะครับ จะไป target เขาก็ไม่ ได้จะไปสั่งเอฟเฟกต์อะไรเขาไม่ได้
Here it comes.
เลย
I summon a monster. I activate my appear.
อ่า ไม่เป็นไรเราก็ลงไกอาไปนะครับแล้วคราวนี้เราก็
I activate my come out.
เรียกอีกตัวหนึ่งมานะครับ
I fusion summon a monster.
การล็อปปิ้งอันนี้ถ้าเกิดใครที่ใส่ field field อ่าเขาเรียกว่าชื่อ field อะไรนะ Spiral Spear นะครับเอาไว้เนี่ยมันก็จะได้เปรียบตรงที่แทงแล้วทะลุค่า def นะครับ แล้วก็ได้ damage ด้วยแล้วก็ได้จั่วการ์ดแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ
I'm setting back go.
แล้วก็เราไม่สามารถไป target ให้เขาหมุนมาได้นะครับ ถ้าเราไป target หมุนปุ๊บเขาจะ ใช้
It's my turn.
ฟุตดิสในสุสานนะครับ
I draw a card. I set this monster face down. My turn is done.
แต่อีกฝั่งก็ทำอะไรไม่ ได้นะครับ
I draw. I activate a field spell.
อ่าเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆเรียกมอนไปนะครับ
I summon a, you can do
อ่าลงตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งตีไป
Here I go. My turn.
อ่าแล้วเราก็ยังไม่ตีนะ
I draw a card.
ครับเพราะว่าถ้าเราตีไปเนี่ย เดี๋ยว damage อ่าเดี๋ยว
I set the, my turn is done.
เอ ที เค เราเหลือศูนย์นะครับ แล้วยังปิดเขาไม่ได้ด้วย เขาจะใช้
I set I activate a field spell.
skill ไอ้นี่ได้ด้วย Draw of Destiny ด้วยนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บทีนี้ถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับว่าพลังโจมตีเราพอนะ
I tribute summon a monster.
อ่าส่งตัวนี้ไปเป็นกองหนุนในสุสานนะครับ
I activate my monsters. Here it comes. I activate my appear.
ฟิวชั่นออกมาตัวหนึ่งแล้วก็
I fusion summon a monster.
ลง Dark Fan มาอีกตัวนะครับ
I'll do this.
อ่าทีนี้เรามั่นใจแล้วว่าเนี่ย
Okay.
ในสุสานก็มีตัวฟื้นพลังนะครับมีตัวนี้
Activate my monster's effect.
เปลี่ยนได้อีกนะ
You can do this.
อีกฝั่งก็รู้แล้วนะครับว่า
You I cannot afford to lose.
พลังโจมตีเราสูงพอที่จะเก็บเขาได้เขาก็ยอมนะครับ
Take this direct.
อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับไกอาร์มก็จะเรียกได้เร็ว
Congratulations.
แล้วก็ปิดเกมได้ค่อนข้างเร็วนะ ถ้ามือมันมันขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับ deck แรกที่เราจะมาพูดถึงกันในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับอัศวินมังกรไกอานะครับ ก็น่าจะไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่โดนแบน skill หรือว่าอะไรเพิ่มนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิป หรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ